สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Chanya Channel เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูดีจะมารีวิวอาหารจากประเทศไทยนะคะ ที่หนูดีนำมาด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหนูดีก็อยู่ที่ประเทศสวิตเรียบร้อยนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ 3 ของหนูดีและหนูดีอยู่ถึง 3 เดือนด้วยกันนะคะ ซึ่งหนูดีเดินทางกับสายการบินสวิสแอร์ไลน์ได้น้ำหนักกระเป๋า 23 กิโลกรัมนะคะ หนูดีเตรียมเสื้อผ้ามา 7 กิโลกรัมนะคะ นอกนั้นก็เป็นอาหารจากประเทศไทยล้วนๆเลยค่ะ ก็น้ำหนักรวมก็อยู่ที่ 22 กิโลกรัมกว่าๆนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอาหารอะไรบ้างที่หนูดีเตรียมมาค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือข้าวนะคะ ข้าวสวยข้าวเจ้าจากประเทศไทยจากที่บ้านเลยค่ะ นี่ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ ถามว่าที่นี่มีไหมมีค่ะ แต่ว่าก็อยากเอาข้าวที่บ้านมากินนะเนาะ ต่อไปค่ะ ซึ่งหนูดีก็เตรียมมาอย่างละ 1 กิโลกรัมค่ะ ก็รวมกันก็ 2 กิโลกรัม พริกป่นค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบกินเผ็ด ก็ชอบ ก็ไปหาดูที่โค้กนะคะ ที่นี่ก็หนูดีไม่เห็นนะคะ พริกป่นที่เป็นแบบสไตล์ไทยเนี่ยค่ะ ก็จะมีพริกป่นที่แบบว่าเป็น ป่นเล็กๆอะค่ะ มันก็ไม่อร่อย มันก็รสชาติไม่จัดจ้านนะคะ ก็เตรียมมาด้วยค่ะ ไป พริกแห้งค่ะ ซึ่งพริกแห้งเนี่ยค่ะ เอามาไว้สำหรับทำส้มตำโดยเฉพาะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินส้มตำด้วยพริกแห้งค่ะ ต่อไปนะคะ เม็ดผักชีค่ะ เม็ดผักชีนี่นะคะ หนูดีเอามาไว้สำหรับใช้หมักไก่หมักเนื้อนะคะ ไว้สำหรับทอดปิ้งย่างค่ะ ก็เตรียมมา 2 ถุงด้วยกันนะ ถุงใหญ่ด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะก็เป็น อันนี้พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแห้งนะคะ อันนี้เอามาไว้สำหรับทำน้ำยาขนมจีนโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วที่บ้านเรานะคะ ก็จะไม่ค่อย กินพวกต้มยำเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาไว้ทำขนม น้ำยาขนมจีนค่ะ ต่อไปค่ะพริกไทย ถามว่าที่นี่มีไหมมีค่ะ แต่ว่าที่บ้านมีก็อยากเตรียมมาเพราะว่ากระเป๋ามันว่าง แล้วก็มีอะไรที่ใส่ได้ก็ใส่มาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ พริกแกงมัสมั่นค่ะ อันนี้นะคะ เอาอยากจะทำมัสมั่นให้แฟนกินนะคะ ก็เลยเตรียมมาด้วยค่ะ 2-3 ห่อ ขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้ เพิ่มความอร่อยจะปิ้งจะย่างจะทอดจะผัดจะแกงก็อร่อยในครบในหนึ่งเดียวนะคะ รสดีค่ะ อันนี้ มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกเนี่ยค่ะ หนูดีเอามาใช้สำหรับขัดหน้าค่ะ ที่นี่นะก็มีนะคะ แต่ว่าเป็นแบบคั้นสำเร็จรูปอะค่ะ มันไม่เฟรชเหมือนในนี้นะคะ อันนี้ก็เอามาสำหรับขัดหน้าเวลาที่มีสิวอะค่ะ มันก็จะช่วยรักษาสิวอักเสบได้นะคะ ต่อไปค่ะ น้ำปลาทิพรส น่ารักดีค่ะก็เลยเตรียมมาที่นี่ก็มีขายค่ะแต่ว่ากระเป๋ามันว่างก็เลยแอบเอามา ต่อไปค่ะซอสฝาเขียวเอามาไว้ หมักพวกไก่พวกอะไรพวกเนื้อไว้ปิ้งย่างอบนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะสำหรับเอามาไว้กินกับไก่ย่างไก่ทอดหรือเนื้อย่างเนื้อทอดนะคะหรือว่าก็สปริงโรลค่ะเพราะว่าอยากจะทำสปริงโรลด้วยนะคะก็เอาน้ำจิ้มไก่มาด้วย ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้นะคะซึ่ง ครั้งที่แล้วนะคะหนูดีมาหนูดีอยากกินน้ำจิ้มสุกี้มากไปหาที่ โคอปนะคะก็ไม่มีเลยค่ะน้ำจิ้มสุกี้ ต่อไปค่ะอันนี้น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับทำส้มตำเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะหนึ่ง ทำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะสำหรับส้มตำนะคะซึ่งที่นี่ก็มีขายเหมือนกันค่ะแต่แพงก็ไม่อยากซื้อนะคะเพราะว่าที่บ้านเรามันก็แค่35บาทเองเนาะที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ150บาท180บาทอะไรประมาณนี้ก็อยากจะเตรียมมาเพราะว่ากระเป๋ามันยังว่างอยู่ ต่อไปค่ะ นี่เลยค่ะอันนี้คือ ปลาแห้งนะคะพอดีว่าที่บ้านนะคะก่อนที่หนูดีจะบินนะคะทางบ้านก็ ไปจับปลาที่นานะคะก็ได้ปลาเยอะก็เลยอยากบอกให้แม่ทำปลาแห้งมาเอามาไว้เพื่อที่จะทำขนมจีนน้ำยาปลาแห้งนะคะบอกว่าอร่อยมากขนมจีนน้ำยาปลาแห้งนะคะก็เอามาด้วยกันนะคะนี่ค่ะที่นี่ไม่มีแน่นอนค่ะที่นี่ไม่มีแน่นอน ต่อไปค่ะ ก็มีนี่เลยค่ะ มีน้ำยาปลามีน้ำยาแล้วก็ต้องมีขนมจีนใช่ไหมคะนี่ค่ะขนมจีน ก็เอามาด้วยกันนะคะที่นี่ก็มีขายค่ะแต่ว่าหนูดีว่ามันไม่อร่อยนะคะมันไม่อร่อยเหมือนที่บ้านเรานะคะขนมจีนซึ่ง บางอย่างก็มีที่นี่บางอย่างก็ไม่มีบางอย่างก็ไม่อร่อยเหมือนที่บ้านเรานะคะต่อไปค่ะอันนี้มีไว้แน่นอนละค่ะที่นี่หนูดีไม่เห็นหมี่ไวๆแต่มันจะเป็นหมี่เส้นเล็กๆอีกแบบประเภทนึงนะคะมันก็ไม่อร่อยเหมือนสินค้าไทยเนาะ ก็เตรียมมานี่ค่ะต่อไปค่ะก็เป็นมาม่าต้มโค้งที่นี่ไม่มีแน่นอนค่ะต้มโค้งมันมีมาม่านะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีรสชาตินี้ซึ่งหนูดีเป็นคนที่ชอบรสชาตินี้มากเลยต้มโค้งเนี่ยค่ะมันหอมมันเผ็ดมันจี๊ดจ๊าดมันสะใจดีนะคะก็เตรียมมาด้วย และก็นี่ค่ะ มาม่าไวๆนะคะอันนี้เป็นคนที่ชอบกินมาม่าตัวนี้มากเลยจะทำผัด จะทำก๋วยเตี๋ยวจะทำกินเล่นจะทำกินเป็นซุปตำก็อร่อยค่ะจะเตรียมมาด้วยนะคะ ต่อไปวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้น นะคะที่นี่ก็มีค่ะแต่ว่าหนูดีเคยซื้อแล้วนะคะครั้งหนึ่งมันไม่อร่อยมันจะแข็งแข็งยังไงก็ไม่รู้มันไม่เหนียวนุ่มเหมือนวุ้นเส้นที่เมืองไทยอะค่ะก็เลยเตรียมมา ต่อไปค่ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปหนูดีก็เตรียมมาด้วยค่ะอันนี้สำเร็จรูปเลยนะคะแค่ฉีกทองต้มน้ำเททุกสิ่งอย่างลงไปก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนที่อยู่เมืองไทยเลยค่ะเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะคะอร่อยมากเลยค่ะเพราะหนูดีลองแล้ว ต่อไปค่ะถั่วนะคะซึ่งถั่วเนี่ยนะคะหนูดีเอามาไว้ทำมัสมั่นไก่นะคะแล้วก็เอาไว้ทำส้มตำด้วยก็ที่นี่ก็มีค่ะแต่ว่ากระเป๋ามันว่างก็เลยเก็บอะไรที่พอเอามาได้ก็เอามาค่ะ ต่อไปค่ะอันนี้นะคะกระยาสารทไทยค่ะ เอามาไว้กินเป็น snack นะคะระหว่างวันค่ะ นี่ก็คือวุ้นเส้นเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่วุ้นเส้นอันนี้ก็เป็น ขนมจีนแห้งเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวมันก็จะมีเส้นเล็กเส้นหมี่เอามาด้วยค่ะแล้วขนมขบเคี้ยวเอามาอย่างละนิดละหน่อย นี่ค่ะอันนี้เอามาไว้กินกับชีสนะคะ แครกเกอร์ และที่ขาดไม่ได้ค่ะพอหนูดีมาถึงนะคะหนูดีเปิดกระเป๋าแล้วหนูดีเห็นสองสิ่งนี้นะคะมันทำให้หนูดีคิดถึงพ่อขึ้นมาเลยค่ะผมบอกว่ามันมีคุณค่าทางใจมากเลยค่ะพ่อทำให้แบบพิเศษเลยนะคะมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือเมื่อมีข้าวเหนียวแล้วนะคะเราก็ต้องมีนี่เลยค่ะ กระติกข้าวฝีมือพ่อนะคะอันเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้พ่อทำให้เป็น รุ่นพิเศษเลยนะคะ ทำเล็กๆแล้วก็นี่ค่ะ หวดนึ่งข้าวขนาดจิ๋วนะคะหนูดีเขาบอกว่าอันนี้พ่อทำให้เป็นแบบพิเศษเลยเพราะว่าที่นี่นะคะมันก็จะมีแบบใหญ่ๆนะคะมันไม่มีแบบเล็กๆซึ่งหนูดีก็กินข้าวเหนียวคนเดียวเนาะแฟนก็ไม่ค่อยกินนะคะ ซึ่งเอามาไว้นึ่งข้าวเวลาที่อยากจะทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะหรือไม่ก็อยากจะกินข้าวเหนียวนะคะซึ่งหนูดีก็มีการเตรียมข้าวเหนียวมาด้วยแล้วก็หวดนึ่งข้าวฝีมือพ่อมาค่ะเขาบอกว่า พอหนูดีเห็นทั้งสองอย่างนี้ค่ะมันทำให้หนูดีคิดถึงพ่อมากเลยก็น้ำตาเล็ดไปนะคะ นี่ค่ะ หวดนึ่งข้าวถ้าใครสนใจนะคะใครสนใจก็สั่งหนูดีได้เลยนะคะสำหรับหวดนึ่งข้าวขนาดเล็กแล้วก็ติบข้าวเนี่ยค่ะติบข้าวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ และนี่ทั้งหมดที่หนูดีกล่าวมาหมดเนี่ยนะคะก็คืออาหาร จากไทยที่หนูดีเตรียมมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลา3เดือนซึ่งรวมทั้งเสื้อผ้าแล้วก็อาหารทั้งหมดก็อยู่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ22กิโลกรัมก็ไม่เกินนะคะซึ่ง ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะไม่สามารถที่จะเตรียมของเอาของสดมาได้นะคะ จริงๆก็อยากเอามะละกอมาด้วยแต่เป็นกฎของประเทศนั้นๆประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะก็ไม่สามารถที่จะเอามาได้ก็จะมีแต่ โดยส่วนมากก็จะมีแต่อาหารประเภทเส้นๆนะคะ เพราะมันง่ายมากเลยค่ะ เอามาไว้กินสำหรับมื้อเที่ยงนะคะ แน่นอน แน่นอนมื้อเที่ยงสำหรับไว้กินอาหารง่ายๆ ไม่ต้องคลุกอะไรมากมายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อยากเตรียมอาหารไทยมาไว้กินที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาหารทั้งหมดเนี่ยส่วนบางอย่างก็ไม่มีในประเทศนี่นะคะไม่ในที่นี่นะคะ บางอย่างก็ไม่มีนะคะ แล้วก็บางอย่างก็มีแต่ว่ามันก็ไม่อร่อยเหมือนของไทยเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะเดี๋ยวนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่กำลังทำวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟนหรือวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ขอให้ทุกคนได้รับวีซ่านะคะสำหรับวันนี้อ้อเดี๋ยวนี้ก็ขอสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ